กล้วยหอมทองหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ภูเขาสูงสลับเนินเขาเตี้ย มีลมพัดผ่าน ลักษณะดินร่วนปนทราย ทำให้พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะแร่ธาตุโพแทสเซียม ที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของต้นกล้วย พื้นที่ที่ปลูกกล้วยหอมทองหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ พันธุ์กาบดำ มีผลยาวใหญ่ ลักษณะเปลือกนั้นจะมีความหนาและไม่มีจุดดำ เนื้อกล้วยจึงไม่ช้ำ ทำให้สะดวกและเอื้อต่อการขนส่ง กล้วยหอมทองหนองบัวแดง สีเหลืองนวล เนื้อแน่น เหนียวนุ่ม และมีเนื้อละเอียดกว่ากล้วยชนิดอื่น วิสาหกิจชุมชนปลูกกล้วยหอมทอง เพื่อการส่งออกหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ อีสาน GI สินค้าไทยสู่สากล